สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ ด้านซ้ายก็เป็นโชว์รูมรถอีซูซุแสงหงส์ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสาม คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตสถานีครุใน รถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ขณะนี้นะครับได้มีการปิดเบี่ยงการจราจรบนถนนสุขสวัสดิ์ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก ฝั่งละหนึ่งช่องจราจรชิดเกาะกลาง ตั้งแต่ซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบแปด จนไปถึงซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ระยะทางประมาณ หนึ่งพัน เมตร เพื่องานก่อสร้างสถานีครุในและเส้นทางวิ่งหลัก ตั้งแต่วันนี้นะครับไปถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การปิดเบี่ยงครั้งนี้นะครับ มีผลทำให้ช่องจราจรฝั่งขาเข้าเหลือ สาม ช่องทาง และฝั่งขาออกเหลือ สาม ช่องทางเช่นกัน โดยผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ซึ่งอยู่ในสัญญาที่ ห้า ช่วงดาวคะนองจนไปถึงครุใน สำหรับภาพรวมความก้าวหน้าณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานโยธาทำได้ สิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดผู้รับจ้างนะครับ เริ่มมีการติดตั้งชิ้นส่วนทางวิ่ง และหล่อเสาตอม่อเท่าที่มองนะครับ ขึ้นเต็มพื้นที่ไปได้หลายต้นสถานีครุในก็ตั้งอยู่บริเวณถนนสุขสวัสดิ์ ซอย เจ็ดสิบ ใกล้ตลาดครุใน เป็นแหล่งชุมชนที่มีประชาชนนะครับอยู่อาศัยหนาแน่น และก็อยู่บริเวณใกล้กับวัดครุใน ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการสถานีครุในเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการมีทางขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่ หนึ่ง อยู่บริเวณพื้นที่ว่างบริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทย ทางขึ้นลงที่ สอง อยู่บริเวณศูนย์ซ่อมรถยนต์ ทางขึ้นลงที่ สาม พื้นที่ว่างบริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ ทางขึ้นลงที่ สี่ บริเวณปั๊มซัสโก้ติดกับคลองเจ๊กทิม โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบ สถานี และโครงสร้างทางวิ่งแบบยกระดับ อีก เจ็ด สถานี มีอาคารจอดรถจรสองแห่ง บริเวณสถานีบางปะกอกและสถานีราษฎร์บูรณะ ผมขยับมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มายืนอยู่บนสะพานลอย บริเวณแถวๆตลาดครุใน ด้านซ้ายก็เป็นรถที่มุ่งหน้าไปทางสามแยกพระประแดง หันหลังกลับมานะครับ ด้านขวาของผมก็เป็นรถที่ผ่านมาจาก บริเวณแถวถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก การจราจรช่วงเย็นๆวันนี้นะครับ ถือว่าคล่องตัว ตอนนี้ผมมายืนบริเวณในด้านฝั่งขาเข้านะครับ เมื่อสักครู่นี้ ก็ถ่ายในด้านฝั่งขาออก ตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้านฝั่งขาเข้านะครับ บริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ ซอยนี้จะไปทะลุถนนประชาอุทิศได้ บริเวณนี้ก็จะมีทางขึ้นลงนะครับ เป็นทางขึ้นลงช่องทางที่สาม จะอยู่ปากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ พื้นที่ว่างๆที่มี ป่าขึ้นนะครับ ก็เป็นป่ารกมากๆเลยบริเวณนี้นะครับ มาทำเป็นช่องทางขึ้นลงก็น่าจะดีนะ พื้นที่จะได้ดูสะอาดขึ้นนะครับ เป็นป้ายครุในนะครับ ป้ายทำด้วยไม้เก่าๆนะ จริงๆก็ดูคลาสสิกนะ ป้ายนี้ เข้าไปมองด้านในนะครับ ก็เห็นมีหลักเขตนะครับ ของรฟม.ปักเอาไว้ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ คาดว่าทางรฟม.น่าจะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขยับมาอยู่บริเวณแถว ด้านหน้าของปั๊มซัสโก เสาต้นนี้นะครับ สังเกตดีๆก็จะมีแปลกๆนะ จะมีเป็นคล้ายๆปุ่มนะครับสี่เหลี่ยม เขาทำไว้เพื่อยึดเกาะนะครับ ทางเดินนะจะมีทางเดินแบบลอยฟ้าหรือว่าสกายวอล์กด้านซ้ายก็เป็นพื้นที่ว่างนะครับด้านข้างของปั๊มน้ำมันซัสโก เสาต้นที่มีปุ่มๆผมก็เห็นตอนนี้มีอยู่สามต้นนะ เรียงกันมานะครับมีด้านหน้านะแล้วก็ต้นที่กำลังหล่อ แล้วก็ไปทางซ้ายนะครับฝั่งที่จะไปลงทางขึ้นลงบริเวณปั๊มซัสโก้ นำความคืบหน้ามาฝากนะครับกับสถานีครุในเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ วี พี มีเรื่องเล่าได้แบบในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขมีเงินใช้กันทุกคนสวัสดีครับ